หลอดนีออนกันน้ำทนทาน ยี่ห้อ Light Farm ยี่ห้อผมเองนะครับส่งฟรีเก็บเงินปลายทาง ยกลังลังหนึ่งมี สามสิบ หลอดค้าสีได้บอกเลยจะใช้สีอะไรสีอะไรค้าสีได้นะครับหนึ่งลังมี สามสิบ หลอด ราคา หนึ่งสองสี่ศูนย์ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ บาท ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนี่เลยมีสี นี่เลย สีขาว สีชมพู สีชมพู สีแดง สีแดงนะครับ สีเหลือง นะครับ สีเขียวนะครับ สีฟ้านี่เลย ครบพร้อมใช้เลย มีปลั๊กมีปลั๊กในตัว นี่เลยนี่เสียบปลั๊กอยู่นี่ มีปลั๊กในตัวไม่ต้องไปต่อนะครับ เสียบปลั๊กได้เลย ไปห้อยนะครับ ร้านอาหาร รีสอร์ทโรงแรม ร้านก๋วยเตี๋ยว ร้าน คาเฟ่นะครับ ร้านจิ้มจุ่มร้านหมูกระทะ ร้านบุฟเฟ่ต่างๆ นิยมมากนะครับ นี่เลย สวยๆเลยกันน้ำกลางแจ้งเป็นหลอดไฟงานวัดที่เขาทำเป็นไฟพัดสวยๆอะครับ นี่เลยส่งฟรีกันไปทางหนึ่งลังสามสิบหลอดหลอด พันสองร้อยสี่สิบบาท ส่งฟรีกันไปทางถูกที่สุดแล้ว เพราะว่าค่าส่งลังหนึ่งจะประมาณนี้นะดู ค่าส่งแพงนะครับ เก็บเงินปลายทางด้วยนะครับ เราส่งฟรีนะครับ ค่าสีได้ทั้งหมด สนใจสั่งซื้อผมใส่เบอร์โทรไว้หมดแล้ว Light Farm ฉันรัก Light Farm มั่นใจชัดเจนตรงปก เป็นหลอดพลาสติกยาวหนึ่งเมตรยี่สิบเซนติเมตร เมตรยี่สิบนะครับ เป็นหลอดพลาสติก กันน้ำกลางแจ้งทนทานแน่นอน สนใจสั่งซื้อเบอร์โทรอยู่ข้างล่างนี้ โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ